พระคาถาคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน หมู่มารเกรงกลัว รอดพ้นจากสิ่งร้ายทั้งหลาย สุดยอดพระคาถาจากหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี ที่มอบไว้ให้แก่ศิษยานุศิษย์ เมื่อตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของศัตรู หรือในยามหน้าสิ่วหน้าขวาน ท่านว่าให้ตั้งสติแล้วท่องพระคาถาบทนี้ออกมาจะช่วยให้จิตใจฮึกเหิม มีขวัญและกำลังใจ สามารถต่อสู้หรือหลบหนี ให้พ้นจากสถานการณ์เหล่านั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ นะโม ปะธมะนามะ อาคันติมายะ อิติภควา อุมะอะจิตติ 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 นะโม ปะธมะนามะ อาคันติมายะ อิติภควา อุมะอจิตติ พุทธคุณของบทสวดบูชาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี เชื่อกันว่าหากผู้ใดสวดพระคาถานี้จะแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน ยิ่งถ้ามีของขลังที่มักคู่กัน เช่นพระปิดตาและตะกรุด ซึ่งเป็นของมงคลคู่กับทางวัดมาอย่างยาวนาน จะทำให้พ้นจากพยันตรายต่างๆได้ แต่ทั้งนี้ผู้ที่สวดบูชาจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม ประพฤติปฏิบัติชอบ ไม่เบียดเบียนรังควานปองร้ายผู้อื่น พระคาถาจึงจะสำฤทธิ์ผล